ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sabaraheum adventure นะคะ วันนี้นะคะเราจะไป <laughs> วันนี้เราจะไปกินปลาวาฬใจดีนะคะ แต่ว่าเราก็จะเดินไปเนาะ รู้สึกว่าแบบสอบเสร็จแล้วจบม.4 แล้วแต่ว่าคือ เร็วอะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือรักนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบเดินไปให้ทันรัก แล้วก็ไปทักทายรัก โอเคทุกคนเราต้องปฏิบัติการ รัก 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 <laughs> โอเคค่ะ เขาได้ยินแล้วค่ะ และเพื่อนๆของเราอ้าวถ่ายกันอยู่ บ๊ายบาย คนตอนนี้เราบรรยากาศเหมือนอยู่ทางชาวญี่ปุ่น คนตอนนี้ โอ้โห ใกล้ความจริงแล้ว ทุกคนมันเหมือนจะเต็มเลย น้ำโค น้ำโค โอ้โห